안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับ มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันดีกว่านะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้หลังจากที่ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันกับเนย์มาร์นะครับ นักเตะชื่อดังชาวบราซิลนั้นเนี่ยลิซ่าก็คือถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลย ทั้งฝั่งอินเตอร์เองก็ตามและฝั่งเกาหลีก็ด้วยนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแม่เกาเนี่ยเขาหวีดรูปคู่รูปนี้ของลิซ่ากับเนย์มาร์กันมากขนาดไหน บอกเลยนะครับว่าเพียงแค่ลิซ่าลง IG ปุ๊บเนี่ยสื่อต่างๆนะครับรวมไปถึงกระทู้ต่างๆของทางเกาหลีใต้เนี่ยผุดขึ้นมากันแบบว่ารัวๆกันเลย แม่เกานั้นหวีดหนักมากๆ อย่างเว็บบอร์ด The Q นะครับเรื่องราวของลิซ่ากับเนย์มาร์ใน Instagram เพียงแค่รูปเดียวเนี่ยทำให้กระทู้นะครับที่ตั้งขึ้นมากระทู้นี้ฮอตมากๆเลย มีคนเข้ามาดูเนี่ยมากกว่า 50,000 เลยนะครับในตอนนี้แล้วก็คอมเมนต์อีกเนี่ยเป็นร้อยเลย จากที่อ่านเม้นต์มานะครับบอกเลยว่าแม่เกาน่ารักมากๆ มีการเรียกชื่อใหม่ด้วยนะครับสำหรับพี่เนมานะครับเรียกชื่อใหม่ไปเลยว่าพี่มารุนะครับเรียกพี่มารุกันไปเลย เปลี่ยนชื่อให้น่ารักมากๆ ดูเหมือนแม่เกาจะตื่นเต้นกันสุดๆไปเลยนะครับที่ลิซ่าแล้วก็พี่มารุหรือว่าพี่เนมานั้นเนี่ยได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันนะครับคอมเมนต์เนี่ยเพียบเลยทั้งบอกว่าทั้งคู่ไปเจอกันได้ยังไง ทั้งสองคนนั้นรู้จักสนิทสนมกันได้ยังไง บางคนก็บอกว่านี่คือคนโปรดของฉันทั้งสองคนเลยดีใจมากๆที่ภาพนี้ออกมาให้ได้เห็น แน่นอนว่ามันคือตำนานของฉัน บางคนก็บอกว่าควรจะอิจฉาใครดีระหว่างลิซ่าที่ได้เจอพี่มารุนะครับหรือว่าพี่มารุที่ได้เจอลิซ่าบางเมนก็ยังบอกว่าทั้งสองคนได้เจอกันแล้ว จากที่ฉันติดตามมารู้สึกว่าเนมานั้นจะเป็นแฟนคลับของ Blackpink และน่าจะชื่นชอบลิซ่ามากๆด้วย วันนี้คือสานฝันจริงๆ นอกจากนั้นก็ยังมีคอมเมนต์จากแม่เกาที่ชมลิซ่านะครับว่าหน้าสดน้องนั้นสวยมากๆเลย บางคนก็บอกว่าลิซ่านั้นผิวเนียนเหมือนไข่ต้ม บางคนก็ยังบอกว่าลิซ่าหน้าสดยังสวยขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าได้เจอตัวจริงจะสวยขนาดไหน นอกจากจะมีแม่เกาที่หวีดความสวยหน้าใสของลิซ่าแบบดรมนตรีแล้วนะครับก็ยังมีแม่เกาเนี่ยที่ชื่นชมความหล่อแบบเท่ๆ bad bad boy boy ของพี่มารุกันด้วย มีเมนที่แซวลิซ่าด้วยนะครับบอกว่าลิซ่านั้นเนี่ยโดนจีบแล้วแต่ว่าเป็นการจีบเข้าสโมสรฟุตบอล อีกหลายคอมเมนต์เลยที่บอกว่าพี่มารุนั้นเนี่ยเป็น Blink บางคนก็เพิ่งรู้นะครับว่าพี่มารุเขาเป็น Blink ก็มีบางคนด้วยที่บอกว่าพี่มารุเขาติดตาม Blackpink มานานแล้วเรียกได้ว่าแม่เกานั้นเนี่ยอึ้งมากๆที่ได้เห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแล้วก็ร่วมเฟรมกันแบบนี้นะครับต่างบอกว่ามันคือภาพที่หาดูได้ยากมากๆ ที่นักกีฬาระดับแบบนั้นเนี่ยมาเจอกับลิซ่านะครับและลิซ่าเนี่ยก็ยังถ่ายรูปลง IG ด้วย ต่างคนต่างเป็นคนดังนะครับที่ยากจะโคจรมาเจอกันมากๆ แต่ว่านี่คือเรื่องบังเอิญที่ไม่น่าจะบังเอิญและทั้งสองคนก็ support กันดีสุดๆลิซ่าลง IG แท็กไปหาปุ๊บพี่มารุเขาก็ repost ปั๊บเลยนะครับไม่แน่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมาหา connection ก็คือจะเกิดขึ้นรัวๆเลย เพียงแค่รูปถ่ายคู่กันของทั้งสองคนเนี่ยก็ยังเขย่าวงการกีฬาเขย่าวงการเพลงกันขนาดนี้นะครับทั้งฝั่งอินเตอร์ฝั่งเกาหลีเนี่ยพูดถึงกันยกใหญ่เลยถ้าหากว่ามีผลงานร่วมกันถ่ายแบบนิตยสารสักเล่มหรือว่าออกงานโฆษณาอะไรสักอย่างเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันจะสุดยอดมากๆแน่นอนทั้งอินเตอร์ทั้งเกาหลีคือ support เต็มที่ทั้งไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ support แน่นอนใครที่ชื่นชอบ moment แบบนี้นะครับของลิซ่าแล้วก็คนดังรวมไปถึงลิซ่าแล้วก็พี่มารุหรือว่าพี่เนมานะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากับพี่มารุไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ